สวัสดีครับ วันนี้เจอช่างแกะที่บ้านอีกอีกตามเคยนะครับ <laughs> วันนี้ออกสายหน่อยนะครับนะ วันนี้มีของดีนะครับ ของสะสมของช่างแกะมาเสนอ มาอวดว่างั้นเนอะมาอวดเอ่อ เอฟ ซี ช่างแกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะปล่อยอะไรนะครับนะ มีไม่เยอะนะครับนะ ของที่สะสมของแปลกๆนะครับ แต่ก็ไม่พ้นเรื่องมีดเรื่องพร้าเหมือนกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูครับ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน เดี๋ยวทำการเปิดกุ <laughs> เปิดกุ เนี่ยครับ เป็นของใช้นะครับ <laughs> เป็นของใช้ เป็นหัวเข็มขัดนะครับ เป็นเข็มขัดว่างั้นนะนะ เป็นเข็มขัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามัน มันเป็น ยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับนะ อันนี้เป็นเก็บไว้ ระยะช่วงหนึ่งนะครับนะ เป็นหัวเข็มขัดนะครับ หัวเข็มขัดซ่อนมีดนะครับ เดี๋ยวอธิบายดูนะ หัวเข็มขัดซ่อนมีดนะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นเข็มขัดหนังเลยนะครับนะ แต่ว่าเป็นเป็นหนัง ไม่ไม่ใช่หนังแท้นะครับ เป็นหนังนี่แหละ เป็นเป็นหนัง ที่ที่เขาใช้กันนั่นแหละนะ เป็นหนัง ยาวครับ สามารถที่จะตัดได้ อันนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้งานสักอันนะ ผมมีอยู่หกอันนะครับนะ มีอยู่หกอันจะแบ่งปันนะครับนะ จะแบ่งปันนะครับนะ ก็จะมีนี่ครับ นี่เป็นรูปม้านะครับนะ เป็นรูป เป็นรูปม้านะครับ อันนี้เป็นรูปของปืนนะครับนะ ปืนเนี่ย เนี่ยครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับนะ เป็นสิบเอ็ดมมนะครับ หรือว่า เป็นปืนเนี่ยครับ เป็น รู้สึกว่าจะทรงสิบเอ็ดมมนะครับนะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวมังกร เป็นตัวมังกรนะครับนะ อันนี้นะครับ เป็นหัวเข็มขัดนะครับ ก็ใส่ได้ทุก ทุก อันเนี้ย ทุกแบบว่า ใส่ได้ทุกคนนะครับ มันยาวนะครับ ยาว ยาวเราก็นี่ครับ เนี่ย ตัดมาอย่างเงี้ยนะฮะ นี่แล้วก็ไฮไลท์มันก็คือเนี้ยครับ มันจะมีเป็นมีดอยู่อยู่เนี่ยครับ เป็นมีด ก็มีดอยู่ เนี่ยครับนี่นะ อย่างนี้นะครับกดกดนี้มานะครับปึ๊กนะครับ นี่ครับออกมาก็จะเป็นนี่เป็นมีดนะครับ เป็นมีดใช้งานจริงได้นะครับคมกิ๊บเลยนะครับนะ เผลอๆโกนหนวดได้เลยนะครับนะ เป็นมีดใช้ปอกผลไม้ได้เหลาดินสอได้นะครับใช้ป้องกันตัวครับใช้ เหมือนคัตเตอร์เลยนะครับนะใช้กรีดใช้ฟันใช้ ใช้แทงได้นะครับเนี่ยครับเนี่ย ใช้แทงใช้ป้องกันตัวได้ระดับหนึ่งเลยนะครับนะ ทุกคนนะครับเนี่ยผมบอกให้นะครับ สัตว์ตัวนิดนิดเดียวนะครับพวก พวกผึ้งพวก ไอ้พวกไอ้แมลงป่องอะไรพวกนี้นะครับมันยังมีพิษนะครับนะ ยังมีพิษป้องไว้ป้องกันตัวนะครับคนเราทั้งคนนะครับต้องมีพิษมีไม้บ้างนะครับนะไม่ใช่ว่า ไปไปเปล่าๆนะครับไม่มีพิษสงอะไรนะครับ เราเรานะ คนรักมีดเนี่ยก็ต้องอ่ามีพิษสง ไว้ป้องกันตัวบ้างนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปนะฮะเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ตำรวจไม่จับนะครับ <laughs> พกพาได้ซ่อนไปได้นะครับนะ ก็พอได้นะครับความคมเนี่ยก็คม กิ๊บเหมือนกันนะพอพอมีดหมอนะครับนะ ฟืบตรงนี้นะ บอกว่าไส้ไหลกันแล้วกันนะครับนะ ฟืดตรงนี้ก็ โอ้อันตรายเหมือนกันครับเส้นเลือดใหญ่นะถึงตายเหมือนกันนะครับแต่ไม่แนะนำให้เอาไปทำร้ายใครนะครับนะ ก็เอาไว้เนี่ยครับฉุกเฉินนะครับใช้ ปาดใช้ อย่างน้อยก็ใช้ปอกมะม่วงกินได้นะครับนะใช้ปอกใช้อะไรได้นะใช้หั่นได้ครับไปร้านสเต็กนะครับนะ หั่นสเต็กกินได้เลยนะครับนะ ก็มีดก็สวยนะครับลายก็ไม่ธรรมดานะครับลายก็สวยนะครับนะ ลายสวยนะครับนะ อันนี้ช่างแกะนะครับขอแบ่งให้ เอฟ ซี นะครับให้ เอฟ ซี ไว้ใช้กันนะครับนะ ก็ เนี่ยครับ สวมเข้าไปแบบนี้เลย เนี่ยครับนะ อันนี้ก็ ถ้าจะเรา เราจะอันนี้มันก็ยาวนะครับเผื่อคนอ้วนนะครับ อ่าเราก็แกะน็อตตรงนี้นะครับหมุนน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ตัดเอาให้พอดีตัวนะครับนะ ก็มีมีลายทั้งหมดนะครับนะอันนี้มีอย่างละสองลายเท่านั้นนะครับมีมังกรนะครับมีมังกรสองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปืนพกนะครับนะเป็นปืนพกสองนะครับและอันนี้จะเป็นไอ้ม้านะครับนะ Iron Horse นะครับเป็นม้านะครับเป็นม้ากับเกือกม้าเนี่ยสองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับ เราเวลาเราจะเอาออกเราก็เอาหัวแม่โป้งกดกดตรงนี้เลยครับปึ๊กก็จะออกมาเลย เนี่ย ใบมีดเหมือนกันนะครับนะเป็นสเตนเลสนะครับเป็นสเตนเลสสี่ สี่ศูนย์ ซี นะครับนะอันนี้เป็นตัวล็อกนะครับนะตัวล็อกเวลาเวลาเราเราจะ เราจะเอามีดออกเราก็เอาออกแบบง่ายๆนะดึงออกมาปั๊บ ตัวนี้เป็นตัวล็อกเวลาเราจะเก็บนี่เราก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เราก็พับลงนะครับ เนี่ยครับมันจะล็อกเวลาเราจะแทงจะปาดจะเฉือนนะครับมันไม่พับใส่โดนมือเรานะครับนะ ก็ปลอดภัยนะครับนะ ก็เป็นมีดที่ มีดที่ใช้งานนะครับใช้งานจิปาถะได้นะครับนะ คมนะครับนะคม สามารถที่ว่าโกนหนวดได้นะฮะนะครับนะเอาไว้หั่นสเต็กนะฮะนะ ไป เนี่ยครับไปเนี่ยเขี้ยวเล็บนะครับนะเขี้ยวเล็บเราต้องมีไว้นะครับนะภาษานักเลงนะครับนะ ไปไหนก็ต้องมีเขี้ยวเล็บบ้างคนเราทั้งคนนะครับนะ อันนี้เนี่ยเป็นแฟนเก่าผมครับเนี่ย <laughs> สวยไหม เอามาอวดใหม่นี่ เนี่ยครับเป็นผู้หญิงอินเดียแดงนะครับนะถือหอกนะครับนะอันนี้เป็นเทพีนะครับเทพีของผมนะครับนะ ก็เอามาอวดนะครับอันนี้ก็เป็นลูกม้านะครับอันนี้ก็เป็น เป็นปืนนะครับเป็นปืน นะครับกดตรงนี้ กดตรงนี้ก็ออกมาเลย ออกมาเลยเนี่ยครับ นี่นะครับ
สวยนะ
อ่ามันจะเท่ากันหมดแหละมันเท่ากันหมดอะนะ ก็เป็นของสะสมนะครับนะก็ไม่ไม่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับอันนี้ก็ไป คัดสรรมานะครับแล้วชอบนะครับด้วยความชอบส่วนตัวนะครับเอามาสะสมไว้นะครับแต่ลำพังนี่ก็ใช้ ใช้อันเดียวนะครับ <laughs> ใช้อันเดียวไอ้ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบไอ้ใช้เข็มขัดนะครับมันมันลุ่มล่ามมันเวลาแต่ว่าชอบชอบสะสมชอบแบบมันนะครับนะชอบแบบนะครับนะ อันนี้ก็จะขายในราคานะครับแปดร้อยบาทนะครับนะแปดร้อยบาทครับนะ ก็พี่ๆที่อยากได้ก็สั่งมาผมมีอยู่หกอันนะครับนะก็อย่างละ อย่างละสองอันนะครับนะอย่างละสองอันครับนะหมดแล้วก็ หมดแล้วก็น่าจะหมดเลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นของ เป็นของสะสมนะครับนะเนี่ยของสะสมครับ มันก็ไม่แพงไม่ไม่ถูกไม่แพงนะครับนะ ไม่ถูกไม่แพงนะครับซื้อหากันได้ครับราคานี้ก็ ดีกว่าเราไปซื้อนะครับซื้อสุราต่างประเทศนะครับ ขวดพันกว่าบาทนะครับเมียผมซื้อมาสองพันสามพันสี่พันเนี่ย ซื้อมานะครับไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้ก็ใช้ ใช้ ติดตัวได้นะครับนะ ใช้ป้องกันตัวได้ครับเนี่ยครับนักเลงนักเลงโบราณนะครับเขาใช้เวลาไม่มีอาวุธนะครับ ไม่มีอาวุธก็ถอดมานะครับฟาดกันได้ครับนะหัวแตกเหมือนกันนะนะเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะครับก็เป็นอาวุธได้ อย่างหนึ่งนะครับยังไม่พอนี่มีมีมีดด้วยนะครับนะมีมีดด้วยครับ เวลาเนี่ยครับเวลาโดนนะครับโดนคุกคามนะครับไม่ต้องไปแทงมันนะครับ แค่ถือไว้อย่างเงี้ยนะครับตั้งการ์ดไว้อย่างเงี้ยแล้วมันไม่กล้าเข้ามาแน่นอนนะครับนะเพราะว่าเวลาเราชกไปนะครับ มันติดมีดด้วยไงนะเนี่ยใครกล้าเข้ามานะครับนะ นะครับเนี่ยเป็น สิ่งที่เราป้องกันตัวได้นะครับนะไปที่ไหนค่ำค่ำมืดมืดนะครับนะหรือว่าไปที่ว่า เกี่ยวที่อะไรนะครับหรือว่าโดนคุกคามนะครับนะไม่ต้องไปกลัวนะครับพอดีหมัดนะครับเนี่ยนะ ถือไว้นะใช้ประโยชน์ได้เยอะนะ ใช้ แกะซองจดหมงจดหมายได้หมดนะครับนะปาดใช้ปาดใช้ปาดหนังปาดอะไรได้หมดนะครับผมแต่อย่าเอาไปทำร้ายกันนะครับนะสะสมไว้นะครับนะ ก็วันนี้ก็ขอขอแนะนำสินค้า ไว้แค่นี้นะครับ ใครสนใจนะครับผมมีอยู่แค่หกอันนะครับนะอันละแปดร้อยนะครับนะ จะขายพันแล้วเกรงใจ เอฟ ซี นะครับนะเอาละเนี่ยนะครับครอบครองมาระยะหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นการแบ่งปันนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เป็นเป็นการแบ่งปันนะครับอะไรที่จะแบ่งไปได้นะครับ แบ่งไปได้ก็จะแบ่งแบ่งปันกันไปเก็บรักษาไว้นะครับนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ช่างแกะทุกคนนะครับที่กรุณาเอ่อ กรุณาที่ว่าซื้อหาสินค้าช่างแกะไปใช้นะครับนะไม่ว่ามีดว่าดาบว่า อะไรต่างๆนานานะครับนะ ก็อันนี้เป็นหนังอย่างดีเลยนะครับนะ เนี่ยห้าปีสิบปีผมว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับนะ ก็สะสมไว้อย่างนั้นนะครับนะ ก็เอามาแบ่งปันกันบ้างนะครับนะ ไว้ ก็จะเอาของที่ว่าแปลกๆนะครับแปลกๆหายากๆนะครับ หาหายากๆแปลกๆนะแบ่งให้ เอฟ ซี ช่างแกะนะครับนะ ก็มีมีแต่ว่าของส่วนตัวผมก็เก็บไว้เหมือนกันอันนี้นะครับแต่ว่าส่วนเนี้ยหกอันเนี้ยผมก็จะแบ่งปันนะครับนะวันนี้ช่างแกะขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ